ของทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงการ แล้วก็มีบางส่วนนะครับก็จะเข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องนอกจากการพนันแล้วพรบคอมแล้วและยังเกี่ยวกับมีภาพที่ไม่เหมาะสมดึงคนเข้าเล่นการพนันนะครับเกี่ยวกับภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นแล้วนะครับจากการตรวจสอบแล้วนะครับเพจที่เปิดเนี่ยนะครับที่เปิดมานะครับ เขาเพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่21นะ21พฤศจิกาไอ้ตัวที่21 เมษาซึ่งก็ไม่กี่วันนี้เพื่อเปิดมาเฉพาะการนี้เลย นะครับซึ่งของใบเตยอาร์สยามเนี่ย เพจจริงของใบเตยเนี่ยครับก็มีคนติดตามก็700,000 กว่าคนนะครับแต่เพจปลอมก็ไม่น้อยหน้ามา 50,000 บ้าง 80,000 บ้างนะครับและหลายเพจ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่ทางตำรวจไซเบอร์ก็จะดำเนินการสืบสวนนะครับว่านะครับเป็นอย่างไรเป็นใคร IP อยู่ไหนซึ่งเบื้องต้นขณะนี้สืบสวนโดยฝ่ายวิเคราะห์เนี่ยได้ดำเนินการทำงานตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอจะมีข้อมูล และต้องดำเนินการให้ได้โดยเฉพาะไอ้เพจไอ้พวกเว็บพนันต่างๆเนี่ยฮะ ที่ทำให้ประชาชนเราเนี่ยนะครับเสียหายตรงนี้ไปเยอะนะครับแล้วโดยเฉพาะมาแจ้งความโดนปลอมเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของเราเนี่ยคร่าวๆเนี่ยมันจะไปเข้าในส่วนของที่เกี่ยวข้องก็มีพรบการพนันพ.ศ. 2478 เนี่ยมาตรา 12 เนี่ยนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาตรา 14 นะครับของพรบคอมวรรคหนึ่งนะครับแล้วก็มาตรา 16 นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่ตำรวจทางไซเบอร์สท.1 ก็จะดำเนินการติดตาม คนร้ายนะครับ แล้วก็ขณะนี้มีข้อมูลแล้วเบื้องต้นส่วนรายละเอียดยังไงเดี๋ยวทางให้น้องใบเตยอาร์สยามได้เล่าที่มาที่ไป จากเพจปลอมยังไงเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่เช็คเบื้องต้นเนี่ยเพิ่งเปิด ไม่กี่วันนี้
ได้เลยได้เลยผมครับ
ค่ะ ก็เอาจริงๆมันก็มีมานาน